เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชา พระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงไปสู่หนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้ บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆหลับตา ค่อนลูก อย่าถึงกับให้ปิดสนิทนะจ๊ะ พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตา แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจให้ว่างว่าง ว่างเปล่าจากความคิดทั้งมวล ทำประหนึ่งว่า เราอยู่คนเดียวในโลก ไม่เคยมีเครื่องกังวลมาเลยนะ ให้ทำความรู้สึกอย่างนี้ แล้วก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี กะคะเนให้ เลือดลมในตัวของเราเดินได้สะดวก จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย ให้ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกาย คราวนี้เราก็มาสมมติว่า ภายใน ร่างกายของเรานั้น ปราศจากอวัยวะ สมมติว่าไม่มีปอดตับม้ามไต หัวใจเป็นต้น ให้เป็นที่โล่งๆว่างๆ เป็นปล่องเป็นช่อง เป็นโพรง กลวงภายใน คล้ายๆท่อแก้ว ท่อเพชร ใส ใส หรือว่าคล้ายกับลูกโป่งที่เราอัดลมเข้าไป ให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง กลวงภายใน แล้วเราก็นึกน้อมใจของเรา ไม่หยุดนิ่งนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ โดยสมมุติว่า เราหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสอง ตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม ให้สมมติเอานิ้วชี้กับนิ้วกลางมาวางซ้อนกัน แล้วก็นำไปทาบตรงจุดตัดของเส้นด้ายทั้งสอง สูงขึ้นมาสองนิ้วมือ ตรงนี้แหละเรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเราจะต้อง รู้จักเอาไว้ว่าอยู่ตรงนี้ แต่ในแง่ของการปฏิบัติจริงๆแล้ว เรานึกเพียงทำความรู้สึกว่า ใจเรามาอยู่ในกลางท้อง บริเวณแถวๆนี้นะ เพราะศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด จะเห็นได้ต่อเมื่อ ใจหยุดนิ่งได้สนิทสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ จึงจะเห็นได้ แต่ว่า เราก็จะต้องทำความรู้จักเอาไว้ เพราะตรงนี้ เป็นที่เกิดที่ดับ ที่หลับและก็ที่ตื่นของเรา รวมทั้งเป็นที่ ที่ เราจะไปสู่อายตนะนิพพาน ซึ่งเป็นเป้าหมายของชีวิตที่เกิดมาเป็นมนุษย์ ก็จะต้องเริ่มต้นตรงนี้แหละที่ฐานที่เจ็ด เพราะฉะนั้น นอกจากเป็นที่เกิดดับหลับตื่นแล้ว ก็เป็นทางไปสู่อายตนะนิพพานด้วย ฐานที่เจ็ดนี้จึงสำคัญมาก พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ แต่เดิมก็เป็นปุถุชนธรรมดา เช่นเดียวกับพวกเรา แต่ว่าเมื่อท่านผ่านชีวิตมายาวนาน ในสังสารวัฏ ผ่านชีวิตใน หลายรูปแบบ เป็นชนชั้น สูงก็เคยเป็นมาแล้วถึงพระเจ้าจักรพรรดิ ปกครอง โลกทวีปทั้งสี่ คืออุตรกุรุทวีปปุพพวิเทหะอปรโคยาน ชมพูทวีปที่อยู่รอบ กาวสเมนซึ่งเป็นที่ตั้งของสวรรค์ ชั้นจตุมหาราชิกาและดาวดึงส์ สูงสุดท่านก็เป็นมาแล้วปกครองโลกมนุษย์ ในยุคที่มีประเทศเดียวภาษาเดียว แล้วก็คำสอนอันเดียว ชนชั้นกลางท่านก็เป็นมาแล้ว เศรษฐีมหาเศรษฐีบรมเศรษฐี ชั้นล่างก็เป็นมาแล้ว นรกก็เคยไป อบายก็ไปสุคติภูมิก็เคยเป็น ท่านผ่านชีวิตมา ยาวนานขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้ ยามใดที่มาเกิดเป็นมนุษย์ ประมาทในการดำเนินชีวิต ทำชั่วละดีทำใจให้เศร้าหมอง ก็ไปอบาย บางชาติ ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท ก็ละชั่วทำดีทำใจให้ใส สั่งสมกุศลธรรม ก็ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ ก็ชีวิตวนเวียนขึ้นขึ้นลงลงมาอยู่อย่างนี้ ในสุดท่านก็เบื่อหน่ายชีวิตในสังสารวัฏ ที่มันไม่แน่ไม่นอน เปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆแล้วกับพื้นฐานของชีวิตก็เป็นทุกข์ ท่านก็เบื่อหน่ายในชีวิต ที่เป็นทุกข์ในสังสารวัฏ อยากจะแสวงหาหนทางพ้นทุกข์ ก็เฝ้าเพียรสั่งสมบุญบารมีเรื่อยมา ทั้งทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติ สัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาบารมี ทั้งด้วยทรัพย์โดยอวัยวะโดยชีวิตมันนับครั้งไม่ถ้วน เมื่อบารมีเต็มเปี่ยม ท่านก็ออกจากตระกูลกษัตริย์ ปฏิเสธสมบัติจักรพรรดิที่จะบังเกิดขึ้นใน เจ็ดวันนั้น ออกบวชเพราะเห็นว่า ชีวิตของคฤหัสถ์ แม้ จะเป็นพระราชา ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจ แต่ก็เหมือนมีธุลีในดวงตา เพราะว่าจะต้องคอยบำบัดทุกข์บำรุงสุข ให้กับพระสงฆ์นิกร เป็นชีวิตที่อึดอัดคับแคบ จะไม่มีเวลาสำหรับการแสวงหาหนทางพ้นทุกข์ เมื่อไม่แสวงหาชีวิตก็จะมีทุกข์อยู่ล่ำไป เพราะฉะนั้นท่านจึงปลีกตัวจากชีวิต ของคฤหัสถ์ ได้เลือกดำเนินชีวิตในเพศนักบวช เลือกที่ จะมีชีวิตที่ไม่เบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่น เลือกชีวิตที่เรียบง่าย สันโดษมักน้อย ไม่คลุกคลีด้วยหมู่คณะ ยินดีปัจจัยตามมีตามได้ ปลอดกังวล มีเวลาว่าง ที่จะแสวงหาหนทางพ้นทุกข์ หลังจากผ่านการศึกษาจากครูบาอาจารย์ ในยุคนั้น ซึ่ง ก็มีอยู่สองประเภท ประเภทที่สุดโต่ง ประกอบตนพัวพันไปด้วยกามสุข ซึ่งคิดว่านั่นแหละ คือการดับทุกข์ มีสุขอย่างแท้จริง ซึ่งก็ไม่มีอะไรใหม่สำหรับท่าน ที่ผ่านความเป็น องค์รัชทายาท ของกรุงกบิลพัสดุ์มาแล้ว กับสุดโต่งอีกฝ่ายหนึ่งก็คือ การแสวงหาหนทางพ้นทุกข์ โดยการ ทำตัวให้ทรมานลำบาก เพื่อหวังจะให้เทพเจ้า ที่มองไม่เห็นที่เลื่อนลอยนั้น แต่คิดว่าเป็นเทพเจ้าที่สูงสุด ที่จะบันดลบันดาลพรพิเศษ ให้ดับทุกข์ได้ ให้มีชีวิตเป็นสุขอย่างนิรันดร แม้บางท่านจะสอนให้ สงัดจากกามและอกุศลธรรม ละวิตกวิจารปิติเข้าถึงปิติสุข เป็นเอกคตาใจเป็นหนึ่ง ได้ถึงสมาบัติแปด แต่ท่านก็ ยังตรองตามโดยสติปัญญาและบารมีของพระองค์ท่าน ว่ามันก็ยังดับทุกข์ไม่ได้ อย่างจริงๆมันแค่กลบทุกข์เหมือนหินทับหญ้า คือยังไม่ได้เอารากหญ้าออก หญ้ามันงอกไม่ได้เพราะก้อนหินมันทับ แต่เมื่อเอาก้อนหินออก หญ้าก็งอกเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจึงอยากจะแสวงหาทางที่จะขจัดรากเหง้าแห่งความทุกข์ทรมาน สำรวจตรวจตาดูแล้วก็ ก็คือจะต้องขจัดกิเลสอาสวะให้หมดสิ้นไป แล้วในที่สุด ท่านก็ปล่อยชีวิต ที่ใต้ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ โดยการทำใจหยุดนิ่งๆปลดปล่อยวางทุกสิ่งเพราะผ่านมาหมดแล้ว ชีวิตที่เต็มไปด้วยกามสุขก็ดี ที่ประกอบตนผัวพันไปด้วยความลำบากทุกข์ทรมาน ทรมานตนมาก็แล้วก็ดี สมาบัติแปด รูปฌานสี่รูปฌานสี่ก็ผ่านมาแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้ใจท่านไม่ผูกพันกับทั้งหมดที่ผ่านมา ท่านก็ ทำใจหยุดนิ่งเฉยๆตั้งมโนปณิธานอย่างแน่วแน่ วันเนื้อเลือดจะแห้งเหือดหายไปเหลือแต่กระดูกหนังช่างมัน ถ้าหากว่าไม่พ้นทุกข์ ไม่เข้าถึงความสุขที่เป็นอมตะ ที่เป็นบรมสุข สุขอย่างเดียวแล้วแล้วก็ จะไม่ลุกจากที่ และในสุดท่านก็ปล่อยวาง พอใจเบื่อหน่ายก็คลายความยึดมั่นถือมั่น มันก็หลุดจากความคิดคำนึงถึงสิ่งเหล่านั้น ใจก็รวมมาหยุดนิ่งๆอยู่ภายใน หยุดอยู่ภายในซึ่งเป็นฐานที่ตั้งดังเดิม ของใจคือศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ แต่ก็ไม่ได้มีบอกไว้ ละเอียด ในคัมภีร์ แต่ก็จะหยุดอยู่ตรงนี้ เพราะที่ตั้งฐานดั้งเดิมของใจมันอยู่ตรงนี้ และในที่สุดก็หยุดเรื่อยไป คือไม่เอาอะไรแล้วล่ะใจมันก็อยู่นิ่งเฉยๆยิ่งหยุดยิ่งนิ่งมันก็ยิ่งดิ่งเข้าไปสู่ภายใน แล้วท่านก็ได้เข้าถึงสิ่งที่มีอยู่แล้วในตัว มีดวงธรรมภายใน มีกายต่างๆที่ซ้อนๆกันอยู่ สลับกับดวงธรรมที่ซ้อนๆกันชุดละหกดวง คือดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ดวงศีล ดวงสมาธิ ดวงปัญญา ดวงวิมุตติ ดวงวิมุตติญาณทัศนะ ดวงธรรมทั้งหมดซ้อนๆกันอยู่ภายใน ซึ่ง เป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างกายต่อกาย กายต่างๆเรียกว่ากายในกาย หรือกายภายในในกายภายใน ก็มีตั้งแต่กายมนุษย์ละเอียดที่หน้าตาเหมือนกับตัวเรา ท่านหญิงก็เหมือนท่านหญิง ท่านชายเหมือนท่านชาย ก็คือกายฝันนั่นเอง ที่เรานอนหลับแล้วฝันไป คือกายไปเกิดมาเกิด เวลาไปเกิดกับกายเนี่ย ในกลางกายมนุษย์ละเอียดก็จะมีกายทิพย์ซ้อนอยู่ ทั้งกายทิพย์หยาบกายทิพย์ละเอียด ในกลางกายทิพย์ก็จะมีกายรูปภพ ทั้งกายหยาบและกายรูปภพละเอียด ในกลางกายรูปภพก็จะมีกายอรูปภพทั้งหยาบและละเอียด มันจะซ้อนกันอยู่ กายทิพย์พรหมรูปภพนี้จะมีเครื่องประดับติดตัว เป็นกายของ สุคติภูมิ กายทิพย์ก็ของสวรรค์ กายรูปพรหมก็ของรูปภพ กายรูปภพก็ของอรูปภพ และในกลางกายรูปภพนั้นก็จะเข้าถึง พระธรรมกาย กายธรรม ซึ่งมีลักษณะที่สวยงามมาก สวยงามกว่ากายต่างๆที่ผ่านมา เพราะว่าประกอบไปด้วยลักษณะมหาบุรุษ ครบถ้วนทุกประการ เกศดอกบัวตูมเหมือนดอกบัวสัตบงกฎ ไม่ใหญ่ไม่เล็ก ตั้งอยู่บนจอมกระหม่อม บนพระเศียร ที่เรียงรายด้วยเส้นพระศกหรือเส้นผม ที่กดเวียนเป็นทักษิณาวัตร หมุนขวาตามเข็มนาฬิกา เรียงรายอย่างเป็นระเบียบ บนพระเศียร ที่ สง่างาม บนพระวรกายนั่งขัดสมาธิเจริญสมาธิภาวนา เหมือนอย่างที่ได้แนะนำไปเบื้องต้น ท่านจะไม่ทำกิจอย่างอื่นนอกจากอยู่ในอริยบทเนี้ย ไม่มียืนไม่เดินไม่นอน เพราะไม่มีความจำเป็นสำหรับท่าน เป็นอริยบทของ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว กายนี้ คือกายตรัสรู้ธรรมของเรา เพราะว่าท่านมีธรรมจักขุ จักขุญาณปัญญาวิชาแสงสว่าง ประชุมพร้อมกันอยู่ อย่างน้อยก็จะไม่ง่ายก็คือมีธรรมจักขุกับมีญาณทัศนะ ธรรมจักขุของท่านเนี่ย ท่านเห็นได้รอบทิศ เห็นได้วิเศษ ได้แจ่มแจ้ง แตกต่างจากการเห็นด้วยตาของ อรูปพรหมพรหมทิพย์มนุษย์ทั้งหลาย เห็นได้ทั้งอดีตทั้งปัจจุบันและก็ในอนาคต ได้รอบตัวในเวลาเดียวกัน อยู่เฉยๆก็เห็นได้ทุกทิศทุกทาง เรียกว่าธรรมจักขุ เราเห็นไปถึงไหนก็มีญาณทัศนะ ก็รู้ไปถึงนั้น ซึ่งต่างจากตามนุษย์เห็นถึงไหน แต่ว่าก็จะรู้ก็ต้องเดินไปถึงตรงที่เห็นนั่น นี่คือกายผู้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอด ในสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย ทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคต ในเป็นผู้ตื่นแล้วจากกิเลส เบิกบานเพราะแหล่งกำเนิดแห่งความสุข เป็นแหล่งแห่งความสุข นี่แหละคือที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเรา ของสรรพสัตว์ทั้งหลาย มีอยู่ในตัวมนุษย์ทุกคนในโลก ไม่ว่าจะรู้หรือว่าไม่รู้ จะเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ใด ก็มีกายธรรมนี่แหละ ที่ใดมีมนุษย์ ที่นั่นก็มี กายธรรมอยู่ภายใน มีพระรัตนตรัยในตัว กายธรรมนี่ก็มีหลายระดับ ตั้งแต่กายธรรมโคตรภู คือจุดกึ่งกลางระหว่างปุถุชนและความเป็นพระอริยเจ้า หน้าตักท่านจะหย่อนกว่าห้าวาลงมา เล็กไม่มีที่สิ้นสุด แต่ใหญ่ไม่ถึงห้าวาเกือบห้าวา แล้วก็มีกายธรรมโสดาบันหน้าตักห้าวาสูงห้าวา ในกลางกายธรรมโสดาบันก็จะมีกายธรรมพระสกิทาคามี หน้าตักสิบวาสูงสิบวา ในกลางกายธรรมพระสกิทาคามีหรือพระสกทาคามี ก็มีกายธรรม พระอนาคามี หน้าตักสิบห้าวาสูงสิบห้าวาซ้อนอยู่ ในกลางกายธรรมพระอนาคามี ก็มีกายธรรมพระอรหันต์ ทั้งหยาบละเอียด หน้าตักยี่สิบวาสูงยี่สิบวา ตั้งแต่กายธรรมโคตภูโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์นั้น มีลักษณะเหมือนกันหมด ต่างแต่ขนาด ที่ใหญ่เล็กต่างกันดังกล่าว กับความบริสุทธิ์ ที่มีชื่อเรียกแตกต่างกันก็เรียกไปตามกิเลสที่ละได้ กิเลสในขั้นนี้แม้ตระกูลเดียวกัน แต่ชื่อเรียกก็เรียก แตกต่างกันก็เรียกว่าสังโยชน์ แต่ก็เป็นกิเลสในตระกูลเดียวกันคือโลภะโทสะโมหะ ซึ่งมีรากเหง้าจากอวิชชา กายเป้าหมายคือกายธรรมอรหัตผล หน้าตักยี่สิบวา สูงยี่สิบวา ถ้าเข้าถึงตรงนี้ได้ก็หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ ซึ่งบังคับบัญชาให้ชีวิตขึ้นขึ้นลงลง มีความทุกข์ทรมาน และก็พ้นจาก ภพสามไปสู่อายตนะนิพพาน ทั้งหมดนี้มีอยู่ในตัวมนุษย์เรานี่แหละ กายใหญ่จะซ่อนอยู่ในกายเล็ก ที่ซ่อนกันได้เพราะว่าละเอียดกว่า เหมือนภูเขาอยู่ในกระจกเงาที่เราส่องสะท้อนไปเนี่ย กายที่ละเอียดกว่าจะซ่อนอยู่ในกายที่หยาบกว่า ทั้งหมดรวมทั้งกายมนุษย์หยาบก็เป็นสิบแปดกาย แต่ละกายจะถูกเชื่อมโยงด้วย ดวงธรรม หนึ่งชุดชุดละหกดวงดังกล่าวนั้น คือดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ดวงศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัสสนะ นี่ก็เป็นภาคทฤษฎีที่เราจะต้องศึกษาเอาไว้ เหมือนในสมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านยังทรงมีพระชนชีพอยู่ ท่านก็จะบอกภาคทฤษฎีหรือปริยัติ ว่าเป็นอย่างนี้ เมื่อภิกษุผู้เห็นภัยในวัฏสงสารได้ยินแล้ว ก็เกิดกุศลศรัทธาอยากจะปลีกวิเวก ก็เข้าป่าเข้าเขา ไปตาม ต้นไม้มั่งอยู่โคนไม้ อยู่ตามป่าเขาลำเนาไพร ห้วยหนองคลองบึงในถ้ำเป็นต้น เพื่อแสวงหาที่วิเวก แล้วก็ปฏิบัติ ธรรมด้วยตัวของตัวเองเจริญสมาธิภาวนา บำเพ็ญสมณธรรมศีลสมาธิปัญญาด้วยตนเอง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แค่ เป็นพระบรมครูที่บอกวิธีการ และหลักการ ส่วนที่ จะเข้าถึงได้มีประสบการณ์ภายในนั้น ใครทำแทนกันไม่ได้ เป็นปัจจตังต้องทำด้วยตัวเอง ท่านแค่เป็นผู้บอกผู้แนะนำ ชี้โนว์ฮาวความรู้อะไรต่างๆเหล่านี้ให้ เพราะฉะนั้นวันนี้ ลูกๆทุกคนได้มาพร้อมใจกัน ทำกรณียกิจ คือกิจที่ควรกระทำ ซึ่งเป็นงานที่แท้จริงของชีวิตมนุษย์ ไม่ว่าจะเกิดมากี่ครั้ง จะเกิดมาเป็นชนชั้นไหนก็ตาม วัตถุประสงค์หลักของชีวิตมีเพียงประการเดียว คือการที่จะทำตนให้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งหลาย และก็ทำพระนิพพานให้แจ้ง วันนี้เรามาถึงณจุดที่ บุญได้ส่งผล ให้เรามาบำเพ็ญกรณียกิจ ดังนั้นให้ลูกทุกคนได้ตั้งใจ ฝึกใจให้หยุดนิ่งๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนะลูกนะ ไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือไปจากนี้ เพราะหยุดเป็นตัวสำเร็จ ดวงธรรมและกายในกายดังกล่าวก็มีอยู่แล้วในตัว แต่เป็นของละเอียด หน้าที่ของเราคือทำใจของเราให้ละเอียดเท่ากับของที่มีอยู่ โดยการทำใจหยุดกับนิ่ง แต่วิธีทำใจให้หยุดนิ่งนั้นน่ะ มันก็มีได้สองแบบ คือแบบหนึ่งเราจะนึกเป็นภาพ สมมุติเป็นดวงแก้วหรือองค์พระ ให้เป็นที่ยึดที่เกาะของใจเรา ใจเราก็จะได้ไม่ซัดสายไปคิดเรื่องอื่น ไม่ฟุ้งซ่าน หรือเราจะวางใจนิ่งๆเฉยๆก็ได้ พร้อมกับประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาว่า สัมมาอรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ภาวนาเรื่อยไปจนกว่าใจจะหยุดนิ่ง ใจหยุดนิ่งเนี่ยจะมีความรู้สึก ไม่อยากจะภาวนาสัมมาอรหังต่อไป อยากหยุดนิ่งเฉยๆ แม้ว่ายังไม่เห็นอะไรก็ตาม นั่นแหละถูกวิธีแล้ว เราก็ไม่ต้อง ย้อนกลับมาภาวนาใหม่ ให้รักษาใจหยุดนิ่งๆอย่างสบายๆ อย่าไปตั้งใจเกินไปหรือคาดหวังอะไรเกินไป เพราะหยุดเป็นตัวสำเร็จ เราก็เพียงทำหน้าที่ หยุดนิ่งๆด้วยวิธีการดังกล่าวนะลูกนะ เช้านี้อากาศกำลังสดชื่น เหมาะสมสำหรับผู้มีบุญอย่างพวกเรา จะเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ให้ลูกทุกคนได้ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมกัน ให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆ